สวัสดีครับ ท่านสมาชิก ชมรมคนชอบหมี กันด้วยนะครับ มามาต่ออะไร เอ้ยไม่ใช่ดิ จบแล้วนะครับในเรื่องอ่ะ คือผมวันนี้ผมจะมา เล่นกิจกรรมรูปแบบใหม่ กิจกรรมที่เปิดมาสดๆร้อนๆ กิจกรรมอะไรวะ ตะลุยโฮมุเวอร์ คาร์นิวันนะ คาร์นิวัล คาร์นิ กูอ่านมั่วช่างแม่งเถอะ นี่ครับกิจกรรมรูปแบบใหม่ ที่ใช้ไรกว่าเดิม แถมเสื้อผ้าให้ด้วย เป็นห้องแต่งตัว อันจริงผมก็ได้แหละนะ มันเป็นกิจกรรม create แต่ว่าถึงจะเป็นกิจกรรม create แต่ว่าผมไม่เคยอัดคลิปไว้ไงนะครับ ผมไม่มีน้องงูอ่ะเสียดายเล่นไม่ได้นะครับ เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้เลย แล้วมีน้องงูนะ โอเค เนื้อเรื่องก็ได้จบไปแล้ว กิจกรรมรูปแบบใหม่ ให้มันสอนเล่นก่อนแล้วกัน ยืนยัน เราเป็นมือใหม่ไงเออ มือใหม่ในการทำคลิปนะครับ แต่ก่อนทำคลิปลวกๆอ่ะเออ อยู่ในช่วงของการทำงานนี่แหละตอนนั้น วันนี้เราจะมาลุย Trail Runner Trail Runner รูปแบบใหม่ ที่ใช้ไรกว่าเดิม อะจัวอะจัว เป็นไงล่ะสเต็ปพี่ ดูดันไม่เกรงใจใคร speedrun มหาภัย ปลดปล่อยเต็มลิมิต ชีวิต ชีวิต <laughs> ลดความเร็วกระโดด อยู่ในอากาศได้นาน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ปลดปล่อยเต็มลิมิตชีวิตเกินร้อย กระโดดสูง กระโดดได้สูงในเวลาอันสั้น Thank you เอาไกด์การฝึก โฮมูเวิลด์ โฮมูบอส โฮมูบอล อ่านมั่วนะ อย่าใส่ใจเลย เข้าใจแล้ว ไอจัง แต่ว่าตอนนี้กูยังไม่อยากเล่น มาดูกันว่าโฮมูช็อป กิจกรรมส้นตีนนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ กิจกรรมส้นตีนนี้จะทำอะไรได้บ้าง มาดูกัน เหมือนจะทำเฮียอะไรไม่ได้เลย โอเค โอเค จัดไปยากอยู่เหมือนกัน อันดับนะครับ อันดับระดับ โฟร์ เค แน่นอนอันดับของผมนั้นอยู่ระดับโปย ดูแค่นี้แหละ โอ้ ใครมาขายของวะ ผมก็เล่นไปนิดนึงแล้วนะครับ ถึงจะบอกว่านิดนึงก็ถือแม่งก็เยอะอยู่ นี่คือตัวละครนะครับ ระดับ โฟร์ เค ไม่ฟรีเบี้ยง ตัวละครระดับ Full เอช ดี นี่คือร้านค้า โอเค What the hell ขออภัยนะครับ มีคนมาสตาร์ทเครื่องยนต์น่ะ คืออยากอยากใส่เดี่ยวกับผมอ่ะ คืออย่างงั้นเนี่ยเออ อยากใส่เดี่ยวอ่ะครับ เขาเขาอยากใส่เดี่ยวกับผมอ่ะ มันเกินไป มันเกินไปวัยรุ่นสมัยเนี้ย อ๋อ มันเลื่อนดูได้ ไม่ต้องไปดูแบบนั้นก็ได้ โอเค กดให้มันเสียเวลาทำไม มีข้อมูลเสริมด้วยนะ เอ้า ทำไมเลื่อนไม่ไปอ่ะ เกิดความเกเรในใจฉันนะเธอน่ะ เกิดความเกเรในใจเรา ดุดัน ไม่เกรงใจใคร โอ้ลายตาเนาะเอาไปเอามา ไหนๆนะก็ดูแม่งหมดซะ กูได้ไม่เสียเวลามาดูอีกรอบนึง จะได้เล่นยาวๆเลย นะครับ นะครับ Let's go เคนาคุง Are you ready? Yes. Honkai Impact พร้อมลุย Hellrunner รูปแบบใหม่ ขอบคุณที่มึงที่ที่มึง rerun ให้กูนะ เพราะที่ผ่านมากูไม่ได้ทำคลิป Thank you หลายสำหรับการ rerun ในครั้งนี้ ลุยสุดขั้วเต็มพลัง มีแต่มีแต่เคลียร์หน้าเต็มจอเลย ปลดปล่อยเต็ม limit ชีวิตเกินร้อย ปลดปล่อยเต็ม limit ชีวิตเกินร้อย แองแองอย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว ลุยเลยคีน่า Excellent you เออเอาลงไปดิ โอเค บูดัสลุยสุดขีดเต็มพลังไงว้าวคีน่าลุยสุดขีดเต็มพลัง dynamic หอยอ่ะที่สามแล้วเนี่ย เอาเอาโอ้กูเนกูเน็ต ping มึงทำอย่างนี้กูได้ยังไง เน็ต ping มึงก็แก้ไขให้กูดิเกมเหี้ยเดี๋ยวเถอะอ่ะพี่เมย์ไรเดนเมย์เดี๋ยวขอออกนะ เอ้า กูไม่ได้ไปเขา <laughs> กูไม่ได้จะออกทั้งเกมไอ้เหี้ย เอ้า เน็ต ping โอ้เน็ต ping เป็นเหตุเห็นไหม สังเกตได้เลยไลเดนเมย์นี่แน่ฮานามิจิ โซเลนซีจิลุย คนเล่นเยอะเนาะเกมนี้น่ะ <laughs> เกมรูปแบบใหม่คนเล่นเยอะเนาะ แน่พี่เมย์มีสยะยิ้มให้ด้วย โอ้เก็บเหรียญตา เอาทำไมโดดไม่ขึ้น ไอ้เหี้ยกระโดดไม่ขึ้น thank you ว้าย ไอ้เงิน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  ถึงเงินทองจะเป็นของนอกกายก็ตามที่ ว้าว เออไปไหนเดี๋ยว thank you thank you thank you เปล่าประโยชน์นะเมตัวปลอม เงินของฉันเงินของฉัน อะไรวะ สรุปแล้วกูเก็บไม่ได้สักอันเลยเหรอ เอา วัด เอ้าเมื่อกี้นี่เป็นอะไรวะ อยู่ดีเกมก็ค้างอ่ะ อู้ ไอ้ควายเอ้ย แม่งดิ โอ้ บอกกันจะบรรยายเลย โอ้ <coughs> มึงทำอย่างเงี้ยกูไม่ได้นะรู้ไหม ถูกเด้งออกจากเกม โอ้พ่องดิเฮีย ใช่เรื่องไหม มึงกล้าทำอย่างนี้กับกูเหรอ มึงกล้าค้างเลย เดี๋ยวนี้เฮ้ย มึงกล้าต่อต้านเลย เดี๋ยวนี้นะ อู้ อะไรวะ กูตกใจหมดเฮียอะไรไม่รู้อู้ มันต่อต้านผมอะคุณผู้ชม มินิเกมนี้มันต่อต้านผม เออนี่สติ๊กเกอร์ลายนี่หว่า กูเล่นไม่ได้เพราะงั้น มีสติ๊กเกอร์ลายด้วยลืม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  <coughs> ไปเร็ว ทำไมสติ๊กเกอร์ไม่ติดล่ะ เพิ่งจะมาติดไอ้เหี้ยห้องดิ <laughs> เบบี้บอย ต่อสู้พี่ นั่นแหละอนาเธอร์ริเคต สวย สวย ไปเลย ย่า yes ชมการเล่นหน่อย ลุยเลยพี่เมย์ เคน่าคุง โอเนียบอย โอ้ยอ่ะโอ้โห สุดยอดเลย โอ้ยอ่ะโอ้ my god เข้าเป็นไฟไปจบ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  โอเค สวยงาม ที่หนึ่งอะครับ คือ ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่อะคือ <laughs> ทำไมมันให้แต่ด่านด่านเก่าผมวะ คือไอ้โหมดนี้มันไม่สามารถเลือกด่านได้นะครับ ไม่สามารถเลือกได้ นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเครื่องกูเป็นอะไรนะครับ What the hell พอดีผมอัพวิดีโอครับคุณผู้ชมคอยแล้วนะ อัพวิดีโอมันเลยแหลกๆหน่อย ผมจะซื้อตัวละครใหม่ คนสวยของพี่ หมีน้อยแสนสุข หมีน้อย อ๋อ เออ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ ยืนยันการใช้หมี น้องหมีน้อย หมีน้อยจัตวาสิทโทเอเคโรโรมาแล้ว โอเค ลุยสุดขีดเต็มพลังเหมือนเดิม โยโห้ย เฮ้อ จู่ๆก็ กระเบิดพัดกระเด็น หยุดไม่อยู่แล้ว บินอยู่ ไอ้ด่านนี้คุ้นๆว่ะ ความอะไรมาเยือนละ ลุยสุดขีดเต็มพลังไง เอา เปิดมาก็โง่แล้วกู เอา โอ้ยังไงวะ ไอ้ด่านนี้คือด่านอะไรวะ ทำไมกู กูไม่เคยเห็นอ่ะ คือด่านอะไรวะ กูไม่เคยเห็นด่านนี้มาก่อนอ่ะ โอเค โอ้ เที่ยงวันทันเหตุการณ์ ว้าว เที่ยงวันทันเหตุการณ์ โอ้เฮีย เอาทำไมโดดไม่ถึงอ่ะ โอ้โห โอ้โห ขอบคุณที่เซฟให้นะ ว้า ว้า โอ้ยเป็นด่านที่เหี้ยมาก สถิติใหม่ สถิติใหม่บ้านมันแบบนี้ สถิติใหม่บ้านไหนมันแบบนี้ โอ้ ไอเวน โอ้ น้องหมีน้อย เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พอดีทำไรเกมพื้นที่ไม่พอนะครับ เดี๋ยวตัวอื่นเราค่อยว่ากันนะ ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ